GUYVER มนุษย์เกราะชีวะ
何を求め、なぜさすらい、なぜ生まれて、なぜ生きるのだろう。受け継いだ見知らぬ力で何かを守ることと信じて、闇の中でなくしたものを探して探して、時の中でやがて来る光を待つ、光を待つ、いつかまた会えることも夢見てる。
ยังต้องเดินไปอีกเหรอ
พอลงจากลิฟต์แล้วก็ถึงบล็อก2น่าถึงจะสุดท้าย เหนื่อยเหรอ
อ๋อเปล่า แต่แค่คิดว่าลงลิฟต์หลายต่อเท่านั้นแหละครับ
ลิฟต์ที่ต่อตรงมันจะมีความเข้มงวดมากกว่านะ ลงลิฟต์แบบนี้จะปลอดภัยกว่า
คุณมาคิชิมะน่าจะมาช่วยฉันเข็นคอนเทนเนอร์ด้วยหน่อยนะเนี่ย
ขอโทษนะโช
เออ
ฉันน่ะคงตัวหนักอย่างที่คิดเอาไว้เลย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ ว่าแต่มิสกิหายใจออกหรือเปล่า
สบายมาก แค่ร้อนนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อดทนหน่อยนะ อีกนิดเดียวก็จะได้พบกับคุณเทสึโร่แล้ว
โทษนะ ที่นี่คือฐานทัพของศัตรู ให้ระวังการพูดคุยกันอย่างเมื่อครู่ด้วย
ขอโทษครับ
อีกแค่นิดเดียว อย่าประมาทล่ะ
คุณมาคิชิมะ
ตอนที่ 18 โบราณสถานสั่นสะเทือน
คุณมาคิชิมะพวกเขา
ถอยไป
มาทางนี้คิดจะไปที่ไหนกันน่ะ คุณมาคิชิมะ ทางไปภูเขามินาคามิไม่ใช่ทางนั้นเหรอเฮ้ย
เอาละถอดเกราะออกได้แล้ว
แต่ว่า
โช
เอาอืม
ถ้าเป็น GUYVER อยู่จะผ่านเข้าไปทางลัดไม่ได้นะ
ทางลัดเหรอ
นี่มันบ่อน้ำเก่านี่
แคบมาก แบบเนี้ยคงลงไปได้แค่ทีละคนเท่านั้นสินะ
ฉันจะคอยอยู่ดูต้นทางให้ จนกว่าเซงาว่ากับฟุคามาจิตามลงไปนะ
เอ้ย
หืม อะไรเหรอ
รู้สึกว่าจะรู้จักทางลัดดีจังเลยนะครับ
นิดหน่อยนะ
งั้นก็ช่วยนำทางเถอะนะครับ ในนั้นก็มืดด้วย จะให้ผู้หญิงเดินไปในทางที่ไม่เคยเดิน มันออกจะอันตรายนะครับ
เข้าใจแล้ว งั้นลงตามฉันมานะ
เออ พวกพี่น่ะปลอดภัยจริงๆนะคะ
อืม พี่ของเธอกำลังกระวนกระวายเรื่องของเธออยู่รู้ไหม
งั้นฉันไปแล้วนะ
ฉันไม่เป็นไรหรอก อย่ามองขึ้นมาด้านบนนะ
เออเออเอออืม
ทั้งสองคนรีบๆลงมากันเร็วเข้า ระวังหน่อยนะเซงาวะ ที่จุดตรวจต่อไปมีทหารรักษาการอยู่2 คนอย่าขยับตัวให้มาก
เออ
อีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ต่อไปก็จุดตรวจสุดท้ายแล้ว
นี่พวกนายมีอะไรเหรอ
มีของต้องส่งเร่งด่วนนะ
เรื่องนี้ไม่เห็นมีติดต่อเข้ามาเลยนี่
ข้างบนมีกล้องด้วย
ไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง นี่คือใบสั่งงาน เราได้รับคำสั่งให้ขนอุปกรณ์เครื่องจักรสำหรับงานวิจัยตอนนี้ กลุ่มผู้เกี่ยวข้องกับงานทั้งหมดกำลังเร่งวิจัยก่อนอยู่ก็เลยติดต่อมาล่าช้านะ
อันนี้ นายเป็นไทยไหนอะ
เอฟ
ฮะตัวของนายค่อนข้างบอบบางนะไทยล่ะ รามอทิสเกรโก
รามอทิส
ดูท่าทางจะไม่มีปัญหาอะไรอะนะ
ถ้างั้นก็ฮะ
ได้ยินหรือเปล่า รูปร่างตัวกระเปียกแบบนี้เหรอจะเป็นรามอทิสที่เน้นพลังอะ แล้วทำไมฉันถึงได้เป็นราเซลอะ
อย่านะครับ ข้างในน่ะมีของสำคัญมากอยู่
เปิดออกมาสิ
เอ๊ะ
คอนเทนเนอร์ที่จะผ่านจุดนี้ไปได้นะต้องถูกตรวจสอบภายในด้วย ตามคู่มือการป้องกันระดับ 5
คงไม่ได้หรอก ข้างในเป็นของที่แผ่รังสีได้ นอกจากห้องเฉพาะแล้วห้ามเปิดออกเด็ดขาด
เปิดตรงนี้เลยท่านน่า ก่อนที่จะไปจากตรงนี้ เราต้องแน่ใจก่อนว่าคนข้างล่างจะต้องการของนี่จริงหรือเปล่า เปิดออกซะ แล้วฉันจะได้รายงานพวกเขา
ถ้ามีของที่พวกเราเห็นแล้วจะไม่ดีอยู่แล้วก็รีบๆบอกมาซะตอนนี้จะดีกว่านะ
ครับไม่ใช่ครับผมไม่คิดอย่างนั้นครับ
หรือว่าข้างในจะมีผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยฮะ
แต่ว่า ครับแต่ว่า นี่พวกนายผ่านไปได้แล้ว
นี่หมายความว่ายังไงอะ
ช่วยไม่ได้ พวกข้างล่างเขาอารมณ์เสียบ่นกันมาใหญ่แล้วเนี่ย
หน่อยพวกนั้นดูมอนิเตอร์ด้วยนะเหรอฮะ พวกนายจะคิดว่าเรื่องจะจบง่ายๆนะ
มีข้อความจากข้างล่างฝากถึงนายด้วยมาดูสิ
อะไรอ่ะ
ถ้าไม่พอใจกับลาเซลจะบอกกับดร.บาลคัสให้ดัดแปลงให้ใหม่ เอาไหมว่าไง
พอเถอะร่างฉันอะได้แยกออกจากกันพอดี
เหงื่อออกมากเลยนะฟุคามิจิ
ก็มันอันตรายมากเลยไม่ใช่เหรอครับ อะคุณฟุคามิจิก็เหงื่อออกเหมือนกันนี่ครับ
<laughs>
หืม
ได้เห็นมาคิชิมะคงเหงื่อตกด้วยโชคดีจริงๆ
คุณโอดางิริใจร้ายจังเลยนะครับ ถ้าหากดูอยู่ก็น่าจะรีบๆช่วยพวกเราหน่อยนะครับเนี่ย
ใครเหรอครับ
ท่านนี้คือหัวหน้าฝ่ายวิจัยโอดางิริเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบเรริกพอยต์ชั้นล่างสุด และก็เป็นผู้ที่ให้ที่ซ่อนแก่พวกเรายังไงล่ะ
เอ๊ะ
ฟุคามาจิคุงสินะมาถึงที่นี่ได้ก็ปลอดภัยแล้ว มอนิเตอร์อยู่ชั้นล่างสุดรวมทั้งเซ็นเซอร์ทั้งหมดล้วนตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเรา ดังนั้นไม่มีทางที่โครโนสจะรู้ได้เลยว่าพวกเธออยู่ที่นี่ ยินดีต้อนรับสู่เขตปกครองอิสระณชั้นล่างสุดของเรริกพอยต์ฉันโอดางิริเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงของสถาบันวิจัยแห่งนี้
เออ เออ พวกคุณเทสึโร่
พวกเขารู้เรื่องของพวกเธอแล้วอีกสักครู่ก็คงมาถึง
ฮะ นี่มัน พวกเรานี่นา
นี่คือภาพที่ใช้แทนตัวพวกเธอ
ฮะ
หลังจากนี้ 45 นาที พวกเธอก็จะออกไปจากที่นี่ จากนั้น อีก3 ชั่วโมงก็จะมีทีมสืบสวนเข้ามาสมทบอีก เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้เรื่องพวกเธอได้หรอก ทีนี้พวกเธอก็ปลอดภัยแล้ว ฉันฮายามิโทชิอากิ ฉันชื่นชมผลงานของเธอมานานแล้ว ฟุคามาจิโช
ยินดีที่รู้จักครับ <laughs> มาสมานฉันท์กันขอบคุณมากเลยนะครับ
โช
คุณเทสึโร่
เฮ้ยฉันภาวนาให้พวกนายปลอดภัยมาตลอดเลยนะเนี่ยในที่สุดพระเจ้าก็ฟังคำขอร้องของฉันเนี่ยนะ
คุณเทสึโร่
พี่คะ
มิสกิ
ดีใจจังเลยที่พี่ไม่เป็นอะไรอะ โช โชน่ะเขาปกป้องฉันเอาไว้
ฉันรู้แล้วล่ะ รู้แล้วไม่ต้องร้องไห้นะ
ไม่มีอะไรจะดีเท่าทั้งสองคนปลอดภัยอีกแล้ว
คุณอนุมะคุณชิสึ ดีจังเลยทุกคนคงจะปลอดภัยหมดสินะครับ เออฮะ เออเออแล้วคุณมุราคามิไปยังไงบ้างล่ะครับ ผมยังไม่เห็นเขาเลยอะ
เทสึโร่คุง อ๋อครับเอาละมิสุกิ
เออ พี่คะ
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรไปหรอกนะ คุณมุราคามิปลอดภัยดี
ฮะ
คุณมุราคามิ เออ ทำไมอะ
คุณมุราคามิน่ะ ใช้พลังที่มีไปจนหมดเพื่อช่วยเหลือพวกเราเอาไว้
ใช้พลังไปจนหมดอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะครับ
วันนั้นโซอาลอร์ดกิโอได้เข้ามาโจมตีพวกเราเพื่อจะช่วยพวกเราเอาไว้คุณมุราคามิถึงได้
ไอ้ปีศาจ
พวกแมลงเม่าพวกแกทำให้ฉันโกรธจริงๆแล้ว
กิโอน่ะมันยัง
ไม่ได้การมันเป็นโซอาลอร์ดที่ควบคุมแรงดึงดูดได้ทุกคนมารวมกันใกล้ๆตัวฉัน
ฉันจะส่งพวกแกลงนรกไปให้หมด Gravity Crusher
นี่มัน บาเรียนี่
บาเรียอย่างนั้นเหรอยังจะอวดดีอีก เดี๋ยวฉันจะให้ได้รู้ความแตกต่างระหว่างโซอาลอดกับร่างทดลองเอง
การโจมตีครั้งต่อไปให้ใช้ Gravity Control
เข้าใจแล้ว
เลิกอวดเก่งได้แล้วอย่าพวกแมลงเม่าเอ๋ยโอ้
ตอนนี้ละ
<laughs> เราเรียนรู้สึกหรือยังเจ้าเด็กอมมือ ว่าพลังของรีเฮียนกิโอคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะเนี่ย
กลางบาเรียคลุมพวกเราไว้ ร่างกายแบบนี้ยังฝืนใช้อีกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
รอดมาได้อย่างหวุดหวิดก็จริง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขยับตัวไปไหนไม่ได้
คุณมุราคามิ คุณมุราคามิ แย่แล้วหมดสติไปแล้ว
อะไรนะ
น้ำแย่แล้วบาเรียกำลังอ่อนกำลังลงทางนี้ก็ด้วย
หน่อยอย่างนี้ได้ถูกฝังทั้งเป็นแน่เลยเฮ้ยนี่มัน โพรงนี่ โยเฮกับชิสึช่วยถอยไปก่อนนะ มีโพรงที่เราจะออกไปได้อยู่ด้านนี้ไม่กี่เมตรน่ะ
โพรงอย่างนั้นเหรอ เป็นทางน้ำใต้ดินเหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องห่วงหรอก อาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มนุษย์สร้างเอาไว้
ว่า
บางทีอาจจะเป็น
เอ้ย
อุโมงค์
เอาเดินระวังด้วยนะ
ค่ะ
นี่มันอุโมงค์ที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนั่นเหรอ
บางทีระหว่างการก่อสร้างอาจจะไปเจอกับทางน้ำใต้ดินเข้าก็เลยหยุดก่อสร้างไว้สินะ
มาคิชิมะที่นี่มัน
ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในทางรถไฟ ที่ใช้ขนของไปยังเรริกพอยต์น่ะนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ลมนี่
มาต้อนรับได้เร็วเหลือเกินนะ
ช้าก่อนพวกเราเป็นมิตรนะ เป็นมิตรงั้นเหรอ พวกเราเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของศาสตราจารย์ยามามุระศาสตราจารย์ยามามุระอาจารย์ผู้มีพระคุณของคุณมุราคามินี่ ฉันคือหัวหน้าฝ่ายวิจัยโอดางิริและที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดก็คือผู้ร่วมอุดมการณ์ของศาสตราจารย์ยามามุระ เมื่อ5 ปีก่อนหลังจากเหตุการณ์ที่อาริโซนาพวกเราก็ได้รอคอยโอกาสที่จะมาถึงอยู่ที่เรริกพอยต์แห่งนี้
ผม มันไม่ได้เรื่อง
เป็นอะไรไปอะโช
ทั้งศาสตราจารย์ยามามุระทั้งคุณมุราคามิแล้วก็พวกคุณโอดางิริ ต่างคิดถึงเรื่องของมนุษยชาติและทุ่มเทต่อสู้ด้วยชีวิต แต่ผมทั้งที่มีพลังของกายเวอร์กลับคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง
โชเองก็ได้ช่วยปกป้องมิซึกิไม่ใช่เหรอ เพราะนายปกป้องมิซึกิไว้มิซึกิถึงได้กลับมาอย่างปลอดภัยไง ขอบใจนะโช
คุณเทสึโร่
นี่พ่อพี่อ๋อขอโทษด้วยนั่นคงไม่ได้จูจีกันอยู่หรอกนะ
คือเอามือยังจับกันอยู่เลย
เข้าใจผิดแล้วเราคุยกันเรื่องของเธออยู่นะ
ไม่ต้องปิดกันก็ได้แหมก็จูจีกันซะขนาดนั้น
หยุดเลย
จูจีจูจี
ใช่ที่ไหนกันแล้ว
จูจีกันอยู่เหรอ
ไม่เอา ศาสตราจารย์ยามามูระ
นี่ค่ะชาสมุนไพร
ขอบใจมากนะ
หนูใส่คาโมไมล์ลงไปด้วยนะคะมันเข้ากันมากเลยนะคะ
พอมีผู้หญิงอยู่ด้วยก็เปลี่ยนไปอย่างที่คิดไว้เลย
เมื่อกี้อะไรเนี่ยคาโม
เรียกว่าคาโมไมล์ครับ มีผลทำให้จิตใจสงบ
หัวหน้าครับ อาการของคุณมุราคามินะ
ก็อย่างที่เห็นตอนนี้เขายังคงอยู่ในรูปแบบต่อสู้อยู่ แขนซ้ายของเขารวมถึงอาการบาดเจ็บทั้งหมดกำลังดำเนินการรักษาอยู่ แต่ว่า โซอาคริสตัลซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของโซอาลอร์ดนั้นอยู่นอกเหนือจากความรู้ของพวกเราก็เลยยังพูดอะไรที่ชัดเจนลงไปตอนนี้ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นการรักษาในขณะที่ไม่ได้สติก็
มาจากพลังการรักษาของตัวเขาเอง
แต่ว่าในสภาพที่ร่างกายอ่อนแออย่างนี้ถ้ายังอยู่ในรูปแบบต่อสู้แล้วแล้วก็
นั่นแหละที่น่ากลัวที่สุด พวกเธอไม่ต้องกังวลใจไป กลับไปทำงานกันได้แล้ว
ครับ อะไรเถอะ แผ่นดินไหว
ว้าวรู้สึกดีจังเลยอยากจะนอนหลับอย่างนี้ไปตลอดจังเลย
นี่นั่นน่ะมันที่นอนของฉันนะไปนอนที่ห้องของตัวเองเนี่ย
ไม่เอาอะฉันกลัวนี่
มีเรื่องอะไรให้กลัวเหรอที่นี่ปลอดภัยจะตาย
กลัวคุณมาคิชิมะต่างหากล่ะ
เรื่องที่เขาฆ่าชาวบ้านที่เป็นโซอานอยทุกคนที่เมืองทาเคชิโร่อ่ะเหรอ
ฆ่าได้อย่างหน้าตาเฉย ฉันนะคิดว่ารู้เรื่องคุณมาคิชิมะดีพอ เรียนที่โรงเรียนเดียวกันพบหน้ากันทุกวันเป็นสมาชิกของสภานักเรียนด้วยกันอีก แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่เข้าใจเขาเลย
นี่มาคิชิมะนะเขาไม่มีทางเลือกนะรู้มา
ฉันรู้หรอกนะแต่ว่า
เอา
ทุกคนเป็นคนธรรมดานะ เหมือนกับพ่อของโช
นี่นาย อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอฮะ
ขอโทษนะคือฉัน
ไม่เป็นไรหรอก คุณมาคิชิมะเป็นคนที่ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็สามารถวิเคราะห์ และตัดสินใจด้วยความสุขุมแต่ว่า
อย่าคิดมากไปเลยนะโช ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของมนุษย์ที่จะต่อสู้กับองค์กรที่ยิ่งใหญ่อย่างโครโนสนั่นน่ะนะ เฮ้ย อะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ยูโอ มันมาที่ชั้นล่างสุดแห่งนี้
กิวโอเหรอ
ไม่จริงอะหรือว่ามันรู้เรื่องของพวกเราแล้ว
ไม่ใช่หรอกท่าทางมุ่งหน้าไปที่ห้องวิจัยของดร.ชิราอิเหมือนกับทุกที
ดร.ชิราอิก็คือ
เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์หมายเลขหนึ่งของชั้นล่างสุดนี้แต่ว่าเป็นคนใจแคบในหัวมีแต่เรื่องงานวิจัยของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วหัวหน้าโอดางิริก็เป็นหมายเลข2ของที่นี่จึงรับหน้าที่ดูแลทุกอย่างของชั้นล่างสุดแห่งนี้
หัวหน้า กิวโอเข้ามาในเขตที่มอนิเตอร์จับภาพได้แล้วครับ มันมุ่งหน้าไปที่ห้องดร.เชลอิอย่างที่คาดไว้เลยครับ
กิวโอ
มาทำอะไรของเขากันนะ
นั่นน่ะเหรอ การวิจัยของดร.ชิระอิแม้แต่ใน main computer ของ Relic Point ก็ไม่มีการอัปโหลดขึ้นเลยท่าทางจะเป็นการวิจัยลับ แล้วก็ดูเหมือนว่าแม้แต่บังคัสเองก็ยังถูกปิดไม่ให้รู้ถึงการวิจัยนี้ด้วย
การวิจัยลับที่แม้แต่บาคัสเองก็ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
ฉันรอต่อไปไม่ได้แล้ว บังคัสคงจะล่วงรู้ความคิดของเรา ไม่แน่ว่าอาจจะรายงานไปยังอาริโซนาแล้วก็ได้ เจ้าชิระอิ ป่านนี้แล้วยังหากลไกการทำงานของรีมูฟเวอร์ไม่ได้อีกหรือไง เอ๊ะอะไรกัน ความรู้สึกนี่มัน
หัวหน้าครับ
มีอะไรเหรอ
ตัวเลขของเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่ที่โบราณสถานน่ะ
กิวโอทำไมมันถึงได้ยืนนิ่งไปอ่ะ นี่มัน
ปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตเริ่มสูงขึ้นแล้วครับ
ปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิต
แรงสั่นสะเทือนเพิ่มมากขึ้นด้วย
เซ็นเซอร์จับคลื่นไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่บนผิวนอกของโบราณสถานไม่ทำงานเลยครับ
ทุกคนใจเย็นๆไว้แล้วบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วย เร็วเข้า
ปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลยครับ
คือปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตคือ
โบราณสถานนั่นมีชีวิตนะ
เอ๊ะ
โบราณสถานนั่นเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน
สิ่งมีชีวิตเหรอ
ใช่แล้ว ไม่แปลกหรอกที่เธอจะตกใจ เพราะมันคือยานอวกาศมีชีวิตที่นำพาเหล่าเทพจุติมายังโลกของเราได้ยังไงล่ะและหลังจากนั้นก็นำพาพวกเขาออกไปจากโลกเช่นกัน แต่ว่ามียานอวกาศถูกทิ้งเอาไว้อยู่ลำหนึ่งที่อยู่ในสภาพจำศีลและหลับไหลติดต่อกันมายาวนานนับหมื่นปีเลยทีเดียว ซึ่งก็คือที่นี่โบราณสถานที่ภูเขามินาคามิแห่งนี้ยังไงล่ะ
พี่คะโชว์
มีอะไรเหรอ
ท่าทางของกิวโอน่ะ
ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของโบราณสถานอย่างนั้น
หัวหน้าแย่แล้วครับ
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
ค่าของเราทดลองมัน
มุราคามิ
นี่มัน
การสั่นสะเทือนนี่มัน แต่ก็ว่ามีแหล่งกำเนิดมาจากข้างล่างที่ลึกลงไปมากๆ โบราณสถาน
คุณมิโซโร่ประตูมัน
วงจรมันช็อตนะโช
ฉันจัดการเอง
ฝากด้วยนะ ร่างกายที่อ่อนแอของมุราคามิคุง ไม่รู้ว่าจะทนต่อแรงสั่นสะเทือนไปได้อีกนานเท่าไหร่
นี่มัน อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา เอาละสำเร็จแล้ว
คุณมุราคามิ
อ๋อฮะเดี๋ยวก่อนดิโช
เรียกหาอย่างนั้นเหรอ โบราณสถานกับโซอาคริสตัลของเรา แต่ว่า เรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนี่นะ และยิ่งกว่านั้น <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้ง
ฮะ หัวหน้าโอดางิริไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่
ฮะ
คุณมุราคามิ
いつもいた人がいない時、雑音ばかり僕を責めた。呼び慣れた名前をもう二度と呼べないなんて寂しいよね。オールのない船なんて頼らずに泳いでいくの。 Cotton candy 悲しみは口笛とともに消えていくから。 Cotton candy 人知れず泣いたりなんかしないで。眩しすぎても暗すぎてもじっと瞳凝らしてみるよ。 To find the light in the dark, in the light, to find the invisible thing.
ความสงบก่อนพายุจะถาโถม 12 ขุนพลเทพได้ลงมติกำจัดกิวโอ อีกด้านหนึ่ง เบื้องหน้าของกิวโอที่ทำให้รีมูเวอร์ทำงานได้สำเร็จ กลับมีเด็กหนุ่มปริศนาปรากฏตัวภายใต้สถานการณ์ตึงเครียด โชและอาคิโตะได้เสี่ยงเข้าไปสำรวจโบราณสถาน ตอนต่อไปคืนก่อนการเข้าจู่โจม ในแววตาของพวกสาวน้อยที่มาส่งทั้งสองคนนั้น สะท้อนให้เห็นอะไรกันนะ